สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ขอนำเสนอผลงานวิจัยที่มีชื่อว่า รัตนจตุรงค์ หรือ Felinique ค่ะ เป็นผลงานวิจัยจากวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อยู่ในด้านคุณภาพชีวิตและซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ โดยรัตนจตุรงค์อยู่ภายใต้แบรนด์ The Mystique ซึ่งเราเคยมีผลงานเครื่องประดับที่ได้ออกแบบและผลิตมาก่อนหน้านี้แล้ว นั่นคือสุคนธราภรณ์ หรือที่รู้จักกันในนาม จี้เครื่องประดับที่สามารถส่งกลิ่นหอมได้นั่นเองค่ะ รัตนจตุรงค์เป็นเครื่องประดับที่สามารถนำเอาตัวหมากและแผ่นกระดานหมากรุกออกมาจากกล่องจี้สร้อยคอ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้แก่เครื่องประดับค่ะ โดยเราได้ดัดแปลงตัวหมากของหมากรุกไทย กลายเป็นรูปลักษณ์และท่าทางของสุนัขและแมวไทย ตามแต่ละส่วนประกอบของหมากรุกไทยค่ะ โดยแบ่งแต่ละฝั่งเป็นการต่อสู้ระหว่างสุนัขและแมว นำไปสู่เครื่องประดับสร้อยคอ ที่สามารถดึงแผ่นโลหะออกมากลายเป็นกระดานหมากรุก มีลวดลายความเป็นไทยมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ โดยรัตนจตุรงค์จะประกอบไปด้วย กล่องจี้สร้อยคอ แผ่นกระดานหมากรุก และตัวหมาก ได้แก่ เบี้ย เม็ด ขุน ม้า เรือ และโคนค่ะ อีกทั้งสุนัขและแมวยังมีความแตกต่างกัน สามารถสังเกตได้จากลักษณะของใบหู ที่แมวจะมีลักษณะสามเหลี่ยม และสุนัขจะมีลักษณะสี่เหลี่ยมค่ะ อีกทั้งสีของการชุบจะใช้วัสดุที่แตกต่างกันค่ะ กลุ่มเป้าหมาย นวัตกรรมนี้ได้ส่งผลไปยังหลากหลายมิติ ทำให้เกิดนวัตกรรมทางด้านการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร ขยายกลุ่มเป้าหมายที่ให้บุคคลทั่วไป รวมทั้งนักท่องเที่ยว กลับมาสนใจหมากรุกไทยเพิ่มขึ้น รวมถึงเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวกับสัตว์และชมรมหมากรุกไทย โดยมูลนิธิและชมรมจะได้รับเงินบริจาคจากการหักรายได้ส่วนหนึ่ง จากการขายเครื่องประดับนี้ให้กับมูลนิธิ และพัฒนารายได้ชุมชน โดยชุมชนจะได้รับประโยชน์จากการนำเครื่องประดับไปจำหน่าย เป็นของที่ระลึกในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกด้วยค่ะ ระดับความพร้อมของผลงาน นวัตกรรมมีความพร้อมทางด้าน TRL Level 5 และ SRL Level 6 TRL Level 5 โดยผู้วิจัยสามารถผลิตชิ้นงานจริง และพร้อมปรับแก้ไขเครื่องประดับให้ผู้สวมใส่สามารถใช้งานได้จริง ตรงตามที่ผู้วิจัยได้คิดค้นนวัตกรรมนี้ออกมาค่ะ และ SRL Level 6 โดยการที่ผู้วิจัยออกแบบเครื่องประดับ ได้ใช้ความรู้เฉพาะตัวที่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิต เพื่อนำคำแนะนำมาปรับแก้ไขในชิ้นงานจริง ออกมาให้เครื่องประดับสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ